ค่ะก็จริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยการตั้งคำถามที่ดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือใช้ชีวิตได้ดีขึ้น
ซึ่งคอร์สนี้ก็คือจะมีการเรียนถึงทฤษฎีในการตั้งคำถามหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ซึ่งสามารถทำให้เราอะนำไป adapt ใช้ในการทำงานได้ค่ะ
สวัสดีครับ อัดจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มาอบรมเรื่องของ Good Questioning นะครับของ KCT Academy นะครับ ก็ รู้สึกว่าได้ รายละเอียดของเรื่องของการตั้งคำถามมากขึ้น ปกติเราก็จะคิดว่าการตั้งคำถามจริงๆแล้วไม่ได้มีรายละเอียดที่ซับซ้อนอะไรอะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังในการตั้งคำถามที่เรามีวัตถุประสงค์เฉพาะของเราอะครับ จริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของ soft skill ในครั้งนี้ครับ ก็เป็นประโยชน์ก็เชื่อว่าจะปรับใช้กับการทำงานและก็ในชีวิตประจำวันได้ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับก็ได้มาเรียนเรื่องเทคนิคของการใช้คำถามนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในการทำงานได้จริงในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะผมเนี่ยทำงานเป็น HRBP ก็จะต้องไปพูดคุยกับหน่วยงานต่าง ๆ ในการเก็บ pain point เก็บปัญหาของหน่วยงานมาเพื่อ design framework ในการแก้ปัญหานะครับ รวมถึงต้องไปโค้ชพนักงานที่อยู่ที่ออฟฟิศด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของเทคนิคการใช้คำถามวันนี้ครับเป็นเรื่องที่ เข้าใจง่ายแล้วก็เทคนิคเนี่ยเอาไปใช้ทำงานได้เลย แล้วก็ปรับใช้ได้จริง แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่จะต้องทำงานพบปะผู้คนในหลาย ๆ อาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HR อย่างผม หรือผมมองว่าเป็นเซลล์หรือเป็นหัวหน้างานที่ต้องพูดคุยกับลูกน้องต้อง coaching นะครับ มาเรียนเรื่องนี้มีประโยชน์มาก ๆ ครับ ขอบคุณครับ